สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ วันนี้มาชมเครื่องรางของขลังของหลวงพ่ออิ้นนะครับประภากโรนะครับ วัดทับใหม่พัฒนา เป็นเนื้อระฆังก้นอุดผงนะครับ สร้างแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตัวนะครับ เรียกว่าเสือพยัคฆ์ศรีวิชัยรุ่นแรกของวัดเลยนะครับ องค์นี้หมายเลข สี่หกหก นะครับ เป็นหนึ่งใน เก้าสิบเก้า ตัวนะครับ สร้างในปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบหก นะครับ ปลุกเสกเดี่ยวโดยหลวงพ่อเองเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูที่กล่องก่อนก็ได้นะครับ กล่องก็จะมีข้อมูลพอสมควรเลยนะครับ เนี่ยนะครับ เขียนว่า หลวงพ่ออิ้นประภากโรนะครับ พยัคฆ์ศรีวิชัยรุ่นหนึ่งนะครับ พิธีปลุกเสกเดี่ยวณอุโบสถวัดทับใหม่พัฒนาอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ ก็เมื่อ สิบเอ็ด ปีที่แล้วนะครับ ตอนนั้นหลวงพ่อยังไม่ได้ละสังขารนะครับผมก็ฝากเพื่อนที่ทำงานอยู่แถวๆนั้นนะครับ บูชามาให้แล้วเก็บมานะฮะ ยังไม่ผ่านการใช้เลยมา สิบ กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาชมไปพร้อมๆกันนะครับ ขนาดก็อยู่สักประมาณ หนึ่งจุดห้า คูณ สองจุดหนึ่ง เซนนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ก็จะเป็นเสือกำลัง นั่งแยกเขี้ยวอยู่อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองเหลืองก็จะสร้างแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตัวนะครับ หลวงพ่ออินท่านปลุกเสกเดี่ยวที่อุโบสถวัดทับใหม่พัฒนานะครับ วัดราชวัดรัชราชพัฒนานะครับ ชื่ออย่างเป็นทางการนะครับ อยู่ที่ตำบลบ้านเสด็จอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าจะไม่ได้มีการสร้างอีกเลยนะครับ เท่าที่เห็นนะครับ เนี่ยครับ ลักษณะทั่วไปก็จะเป็น เสือแล้วก็มี ยันต่างๆอยู่ตามตัวเสือนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะตอกนะครับ เป็นตอกนะครับ เนี่ยคือ สี่หกหก นะครับเพื่อนๆเนี่ยนะ แล้วก็เป็นยันอยู่ด้านหลังแบบนี้นะครับด้วยนะ ส่วนด้านนี้ก็จะมีโค้ดอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็มีตัวนะอยู่ที่ขานะครับ เนี่ยนะครับ ส่วน ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็น ก้นที่เจาะรูนะครับ แล้วก็ อุดผงนะครับ เนี่ยนะฮะ ผงสีดำๆนะครับ เป็น ผงศักดิ์สิทธิ์ที่หลวงพ่อเสกนะครับ แล้วก็ปั๊มโค้ดอีกว่าประภากาโลด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นจะมีโค้ดเยอะเลยนะครับ มีหมายเลขมีโค้ดนะครับ สะสมง่ายเลยนะ สร้างมาก็สิบกว่าปีละนะครับ เดี๋ยวลงกล้องกันสักนิดนะครับเพื่อนๆวันนี้ ดูจากด้านหน้าเสือก่อนนะครับ เห็นไหมเขี้ยว อ้าปากนะครับ เห็นข้างในเลยนะ นี่นะครับ เม็ดตานะ ก็ดูดุดันเข้มขลังดีนะครับ นี่นะครับ ถ้าหัน หน้าเสือไปซ้ายมือของเรานะครับ ตรงขาก็จะมีตัวนะตัวนี้นะครับ หล่ออยู่ในพิมพ์เลยนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะมีโค้ดเป็นสี่เหลี่ยมนะ เนี่ยนะครับ ตัวแรกอันนี้เป็นตัวตอกนะครับ เนี่ยนะ หางก็จะม้วนอยู่อย่างเงี้ยนะครับ มีลายเส้นขนนะครับ ด้านหลังเสือก็จะ เนี่ยนะครับ เป็นเหมือนตัวพุทธนะ เนี่ยนะครับ ก็ วนขึ้นไปนะครับ เต็มแผ่นหลังเลยนะฮะเนี่ยนะ ถ้าหันหน้าเสือมาขวามือนะครับ ก็จะมีหมายเลข running number นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น สี่หกหก เนี่ยนะครับ เป็นโค้ดตอกเหมือนกันนะครับ เห็นไหม เนี่ยครับ เป็นเลขไทยนะ สังเกตจะเป็นการตอกนะครับเพื่อนๆ เนี่ยนะ นี่แล้วก็ด้านนี้ก็จะมี ตรงขาก็จะมีนะครับ นี่ อักขระเลขยันต์อีกเหมือนกันนะครับ เนี่ยนะ ออกแบบได้สวยงามนะครับ เนี่ยนะ ขนาดกำลังน่าใช้เลยนะครับ หนึ่งจุดห้า คูณ สองจุดหนึ่ง เซนได้นะครับ ประมาณนะ นี่นะ ส่วนใต้ฐานนะครับ ก็จะมีโค้ดตอกอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ นี่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นฉายาของหลวงพ่อนะครับ ประภากโลนะ แล้วก็จะมีรอยตะไบนะครับ อยู่บนพื้นนะครับ เนี่ยนะ เส้นเล็กๆเล็กละเอียดนะครับ ส่วนมวลสารอุดผงนี้ก็จะเป็น สีดำๆนะฮะ คล้ายๆเหมือนพวกดินกากยายะ แล้วก็มวลสารพิเศษต่างๆนะครับ เนี่ยนะ ก็ถือว่ามีมวลสารศักดิ์สิทธิ์ด้วยเลยด้วยนะฮะ ในองค์เดียวกันนะ นี่ โอเค เดี๋ยวเราซูมดูก็แล้วกันนะครับ วันนี้แสงอาจจะพอมีให้เห็นนะครับ แดดส่องมานิดนึงนะ อ่า ดูจากด้านนี้ก่อนนะครับเพื่อน นี่นะครับ ดุดันดีนะครับ ขนาดกำลังห้อยเลยนะฮะ และคือเป็นรุ่นแรกของท่านหลวงพ่อก็ปลุกเสกเดี่ยวในอุโบสถวันเสาร์ด้วยนะครับ ก็เป็นวันที่เลิกดีนะครับ ผ่านอายุมาก็สิบกว่าปีนะ ตอนนี้หลวงพ่อท่านก็ละสังขารไปแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นเสือที่น่าเก็บของสายจังหวัดสุราษฎร์อีกชิ้นหนึ่งเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ถ้ามีโอกาสลองหามาใช้ดูนะครับ สร้างหลายเนื้อเหมือนกันนะครับ นี่นะ โอเคนะครับเพื่อน ก็ประมาณนี้นะนี่ดูกล่องนะครับ กล่องก็จะเขียนแบบนี้นะครับหลวงพ่ออิ้นประภากโลพยัคฆ์ศรีวิชัยรุ่นหนึ่งพิธีปลุกเสกเดี่ยวนะณอุโบสถวัดทับใหม่พัฒนาเคียนซาสุราษฎร์ธานีวันเสาร์ที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองห้าห้าหนึ่ง นะครับห้าหกนะครับ นี่นะครับ เป็นประมาณนี้นะเพื่อนนะ ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ก็ลาไปด้วยเสือพยัคฆ์ศรีวิชัยนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆ